สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับบอนกาบนะคะ บอนกาบต้นนี้มีชื่อว่า พระโมคคัลลานะนะคะ พระโมคคัลลานะเป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ นี่น้องจะมีแข้งแบบนี้เลยนะคะ เป็นบอนกาบมีแข้ง กัดสีแดงนะคะ แต่ว่าตอนเด็กๆคือน้องจะสีเขียว กระดูกแดงแบบนี้นะคะ ต้นนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ต้นแม่ น้องจะกัดสีแดงเต็มใบแล้วก็ขอบเขียวกระดูกเขียวนะคะ สวยมาก พระโมคคัลลานะเนี่ยถือเป็นบอนเก่านะคะ หายากตัวหนึ่งเลย เป็นบอนเก่า บอนไทยบอนเก่าหายาก ถ้าน้องเต็มฟอร์มนี่จะสวยมากเลยนะคะ แต่พอดีว่า ต้นแม่เราได้ยุบไปแล้วเนาะ ก็มีต้นหน่อมาโชว์นะคะ นี่เลย ต้นนี้จะอยู่ในกระถาง6นะคะ นี่นะคะ ที่สวนของเราก็มีแบ่งเช่นเดียวกันนะคะ เป็นต้นเล็ก แต่ก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะ ดูสิคะสีเริ่มมาแล้วเนาะ ต้นนี้อยู่ในกระถางสีนะคะ ไม่เล็กเนาะ ความสูงก็เท่ากับไม้หน่อเลยทีเดียว นี่นะคะ ใครสนใจพระโมคคัลลานะ อยากมีไว้เก็บ อยากมีไว้สะสมบ้าง ก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ นี่นะคะ พระโมคคัลลานะ ตัวนี้น่าเก็บมากเลยนะคะ ราคาก็ไม่แรงด้วย ที่สวนปล่อยอยู่ที่ราคาต้นละ150รวมส่งนะคะ ต้นใหญ่นะ อันนี้อยู่ในกระถาง4นะคะ นี่ความสูง นี่นะคะ สูงกว่ามืออีกนะคะ เป็นบอนกาบนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ พระโมคคัลลานะ คลิปต่อไปที่ช่องจะพาไปดูบอนสีที่มีชื่อว่าอะไร รอติดตามได้นะคะ ที่ช่องบ้านสวนบอนสีศศิภาค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ